ความหมายเมื่อได้ไพ่ใบนี้ The Strength ไพ่ใบนี้ถ้าในด้านความรักปรากฏขึ้น ก็ถือว่าเป็นความรักที่เข้มแข็งและไม่แพ้อุปสรรคใดๆง่ายๆ สามารถควบคุมปัญหาต่างๆได้ สามารถพัฒนาแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ระยะยาวได้ดี แต่ถ้าคนโสดได้ใบนี้มักจะหมายถึงการได้แฟนที่ยากหน่อย เพราะอาจจะเก่งกว่าคู่ของคุณ การที่คุณจะได้ประสบผลสำเร็จจากไพ่ใบนี้ก็คือคุณต้องลดสเปค ลงมาหรือบางทีอาจจะต้องแกล้งโง่บ้าง แกล้งขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นบ้าง เพื่อให้แฟนของคุณคิดว่าตัวคุณเองนั้นสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้เป็นบางครั้งบางคราว แต่ถ้าหากผู้ชายได้ไพ่ใบนี้ ก็มักจะหมายถึงคนที่ มักจะเกรงอกเกรงใจภรรยา เมจิเชียน ความหมายในความรักนะคะ ใครที่ได้ไพ่แบบนี้นะคะ ก็จะถือว่าคุณจะจัดการความสัมพันธ์ของคุณให้ราบรื่น ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เพราะว่าคุณเป็น นักมายากลที่สามารถปรับเปลี่ยนปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อเสียก็คือบางครั้งไพ่ใบนี้อาจจะเป็นตัวแทนของความฉลาดหลักแหลมมากเกินไป เพื่อ หรือบางทีอาจจะเป็นความมีเจ้าเล่ห์เพทุบายในด้านความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ The Hangman ความหมายของไพ่ใบนี้ในเรื่องความรักหมายถึงไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆ หรือว่าตัวคุณเองถูกบีบบังคับ ให้ถูกกักขังหรือให้ยอมแพ้ต่อโชคชะตาในความรัก คุณก็จะอดทนแล้วก็ปรับตัวได้เห็นไหมคะว่าผู้ชายคนนี้สามารถอยู่ได้ด้วย ผู้ชายคนนี้สามารถอยู่ได้ด้วยการ กลับหัว การกลับหัวของเขาจะไม่เป็นอุปสรรคและปัญหาในการใช้ชีวิต ดังเช่นคุณก็ตามค่ะ ที่มีปัญหาเข้ามาคุณจะหยุดนิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จะใช้สติในการพิจารณาเรื่องราวให้มันผ่านพ้นไปในแต่ระยะเวลานั้นๆ เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นในอนาคตค่ะ ความหมายในไพ่ความรักของจูติเมนต์ก็คือไพ่ใบนี้เป็นการตัดสินใจทางใดทางหนึ่ง โดยที่มีความหมายสำหรับคนสองคนที่จะพบรักกัน มันเป็นการเป่าประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าคุณสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่ ถ้าคนเป็นโสด คุณได้ไพ่นี้ก็ถือว่าคุณได้พบเนื้อคู่ของคุณแล้ว แต่ถ้าใครที่เป็นคู่กันแล้วนะคะ ใครที่ทำอะไรปกปิดหรือว่าหมกเม็ดไว้ ความดีความชั่วของคุณที่ทำไว้มันจะปรากฏขึ้นมาให้เห็นค่ะ มันเป็นการตัดสินใจ มันเป็นการตัดสินความผิดความถูกด้วยนะคะ หากใครได้รับคดีความหรือมีเรื่องฟ้องร้องกัน คุณก็จะได้รับข่าวคราวตรงนั้นค่ะ อาจจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ได้ค่ะ